โอ้ นี่เกือบไปอือเสียดายไม่งั้นนะ มหาศาลน่ะ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม วันนี้อยู่กับลุงคนเดิม และเกม Legend of Hou Yi น่าจะหวยอยู่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าอ่านผิด ก็เป็นเกมของค่าย พี จี Slot ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและคอมเมนต์ด้วยผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ มาครับวันนี้เราอยู่กับทุนสามร้อยบาทเราไม่ได้ ทุกให้ทุกคน <laughs> พูดผิดเราไม่ได้ให้ทุกคนเนี่ย แบบเล่นเยอะอยู่แล้วเล่นเบาๆถ้าใครอยากติดตามนะครับใต้คลิปมีลิงก์อยู่ ก็ลองไปดูกันได้อุ้ย น่าเล่นน่ะ แต่ก่อนที่จะเล่นเกมนะครับก็ส รบกวนฝากไปนิดนึงครับกับครอบครัวของ สิบสาม อี ที ครับ กับเกมของ สิบสาม อี ที มีมากมายหลายช่องครับก็คือ สิบสาม อี ที Station สิบสาม อี ที Yard สิบสาม อี ที Roma และ น้องใหม่ครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer ฝากไว้ด้วยครับ มาเรามาเล่นกันตำนานแห่งหวยอยู่ใช่ปะวะหวยใหญ่ หวยใหญ่ <laughs> มาเล่นก่อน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  เดิมพันครับ ก็ต้องขั้นต่ำกันนะ โอเคสามบาท อ่าฮะ อ่าสกาเลตสามอันจะหมุนฟรีสิบรอบ เฮ้ย อ้าวไม่ได้ ใดๆก็เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะ เอาไม่เปลี่ยนก็ได้โอเค อ้าวแล้วยิงทำไมอ่ะ ยิงไม่เปลี่ยนยิงทำไม เออกูงง <laughs> เออยิงไม่เปลี่ยนแต่กูยิง เอาละเว้ยเอาละเว้ยโบนัสครับโบนัส เอาเปลี่ยนเอาแล้วตะซุม โอเค อันนี้ <laughs> เอ้ย เอ้ยได้เฉยโอเคเข้าใจมา แต่ถ้าเป็นลูกไฟแบบเนี้ย ถ้าไม่ยิงใช่ปะ สามอันก็ได้ห้าสิบแล้วนะ ก็เยอะอยู่ ยิงทำไม ยิงแล้วไม่พัง เอ้า แป๊บนึงนะครับ อันนี้มันต้องติดกันปะ มันต้องติดกันมั้ง เรียบร้อยครับรางวัลก้อนโต ยิงก็ไม่เข้าดีใจทำไมดูโอ้ เฮ้ย อ๋อ ยิงให้แตกเป็นนกเป็นนกฟินิกซ์ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มันต้องมีตำนาน เอาไว้เดี๋ยวหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง ตัวนี้คือใคร ไปครับ เอาจริงเกมค่ายนี้ภาพสวยนะ เอฟเฟกต์ดีอะไรต่อมีอะไรดีหมดเลย ผมค่อนข้างชอบครับ ดีเลย เรียกว่าโดนใจครับ เอ้ยยิงไม่ ไม่พังแล้วจะยิงทำไม ยิงพังก็ไม่ได้ช่วยจะยิงทำไม งง โอ้ ของหมุนฟรีเลยครับ มา ต้องรอมึงยิงด้วย <laughs> แค่คิดก็ขำอะ เอ้า ยิงไป เอ้ย เอาละเว้ย โบนัสแตกละ หมุนฟรีดิพูดผิด ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้ ผมแปลให้เลย เดี๋ยวมันมีคนแปลไง เฮ้ย ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ ไม่ใช่นะ ได้อยู่คือได้อยู่อะ ไป โอ้ย มีแบบยิงยังไงก็แตกวะ เอ้ย เอ้า อ๋อ มันต้องติดข้างหน้าไง เออ โอเค โอเค ก็ยังไม่ช่วย คือออกเยอะมากนะครับ เกมนี้ออกไวบ่อยมากๆ แต่ว่าก็ไม่วายที่จะไม่ได้ ที่จะได้สิ โอ้ย โอ้ เกือบแล้ว เออ เอาละ เอาละครับ หมุนฟรีครับ โอ้ย อืม อืมก่อนเอออืม หมุนฟรีครับ หมุนฟรีครับ หมุนฟรีนะครับหมุนฟรีแหละ น่านะหมุนฟรีหน่อยนะ หมุนฟรีนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวคือหมุนฟรีเลย <laughs> นี่ขอสุด โอ้โอ้ หืมเสียดายอะ ด้วยความที่เกมเนี้ยครับลายมันไม่เยอะ ถึงจะบอกว่าเฮ้ยแม่งออกเหมือนกันห้าตัวแต่มันอยู่คนละตำแหน่งไงหลายตำแหน่งมันไม่ได้เยอะเหมือนเกมอื่นๆก็เลยได้ตามนี้เฉยๆว้าว มา รู้สึกละรู้สึกละ รู้สึกว่ามาใช่ไหม ใช่ <laughs> ไม่มีใครคุยก็ต้องคุยกับตัวเองแหละ อืม อือหือ บางคนอาจจะถามนะเพราะว่าผมอะเริ่ม เริ่มสล็อตด้วยการสลับเบ็ด แล้วทำไมรอบนี้ผมไม่สลับเบ็ด เหตุผลน่ะมันมีอยู่ข้อเดียวครับ มันกดยาก <laughs> ขี้เกียจกด เรียบร้อยรางวัลก้อนโต แม่ เฮ้ย ตื่นเต้นแหละ เรียบร้อยรางวัลก้อนโตต่อเนื่อง เจ้า อืม โอ้ย โอ้ยอยู่ โอ้ยแปดนาทีแล้ว แต่เชื่อนะครับ อ่าถ้า เล่นนานๆอย่างเงี้ยส่วนมากจะได้ <laughs> มันมีอยู่สองอย่างครับ สำหรับคลิปผมอ่ะมันมีเล่นนานกับเล่นแป๊บเดียว ถ้าเล่นแป๊บเดียวก็ได้เล่นนานก็แปลว่าได้ สองอย่าง มา หลายรอบแล้ว สักรอบดิวะ ไอ้ scatter นะครับมันจะออกแค่ แถวสองแถวสามและแถวสี่เท่านั้นนะแถวหนึ่งแถวห้าไม่ออกครับ ไป รอตั้งนาน นี่แหละ หมุนไปแล้ว กดดิ มันเมาส์ไม่ค่อยดีครับ โทษที เอา จัดไป เอ้ย ไม่ได้อะไร <laughs> เอานี่สวย จัดไปครับ เงียบ <laughs> โอ้ นี่เกือบไป อือหือเสียดาย ไม่งั้นนะ มหาศาลน่ะ ข้างล่างอีก โอ้โห รางวัลเมกะครับ เมกะบางนา ลองไปเดินกันดู โควิดก็มาด้วย อุ้ยโอ้โหนี่ถวายต่อแล้วมึง อือหือ เสียดาย ไม่งั้นนะ มหาศาลนะครับ จำที่ผมบอกได้ไหมครับ คือถ้ามันแจ็คพอตแตกแล้วอะ ไม่ต้องเล่นต่อแล้ว เพราะว่าโอกาสออกอีก มันจะน้อย เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปพัก เช่นเดียวกันครับ ก็คือถ้าผมเล่นคลิปนี้จบ ผมก็จะไปพักเหมือนกัน เออ เรียบร้อยครับผม โอ้ ได้เยอะนะครับ ร้อยหกสิบเอ็ด รวมหมดรวมรวมรวม ใช่ปะ สองร้อย พระเจ้า ได้ โอเค บอกแล้วว่า ถ้าเล่นนานอะได้ ถ้าชอบ กดไลค์ ถ้าใช่ กดแชร์ ถ้าคิดถึงกันบ่อยๆ ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บอกเลยครับ ว่าต้องแตกแบบนี้แหละ เดี๋ยวแบบ โอเค ผมไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ อยากเล่นนะ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ ลองไปคุยกัน โอเคครับ วันนี้ไปก่อน บายครับ